ต้องพูดมาก <laughs> ไม่ต้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เคนโล่ถ้วยรางวัลขอบคุณมากๆค่ะ ป้าขอตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าแมวขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ลูกๆสี่ขาก็ดื้อๆค่ะ ยามมื้อเช้าก็ปล่อยเพิ่นออกมาแล่นเล่นเนาะค่ะ ยามมื้อแลงก็เอาเพิ่นนอนนำเนาะค่ะ นอนในบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุทิพย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เคนนะคะเด้อให้รู้รางวัลมาขอบคุณมากๆค่ะ นั่งใกล้เตาก็อุ่นเนาะค่ะ กินกาแฟบ่ค่อยได้เลยค่ะพี่น้อง กินโกโก้ ยังฟ้ายังมืดอยู่เนาะค่ะสิหกโมงเหรอฟ้ายังมืดอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ